โอ้ นี่ค่ะ ชั่วโมงครึ่งเองค่ะ แฟนทางบ้าน
Petssy Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีมากหอมเวอร์ชาติกลมกล่อมช่วยปรับระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ดูแลข้อเข่า เล็บ กระดูก ดูแลผิวพรรณเส้นผม บำรุงสายตา ป้องกันแสงสีฟ้า เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล แต่อร่อยครบทุกรสชาติ แล้วมีหลากหลายโปรเพื่อตอบโจทย์ของคุณ สั่งเลยตอนนี้ สั่งเลย สั่งเลย ไปสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชรชี่จะพามาทำแกงเปิดหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ ก็ไปดูเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ เครื่องแกงของแกงเปิดนะคะ แฟนทางบ้านก็จะมีนี่นะคะข้าวเหนียวแช่นะคะ แช่ให้สัก สองสาม ชั่วโมงนะคะ แช่ไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะหอมแดงนะคะ ตะไคร้ซอย แล้วก็พริกสดนะคะ จะปั่นหรือว่าโขก ก็ได้เลยนะคะ ก็คือโขกรวมกันเลยนะคะ แฟนทางบ้าน แต่ป้าซี่จะปั่นเอาค่ะ จากนั้นนะคะก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใส่ แกงเปิดของเรานะคะ ก็มีน้ำยะนางนะคะ แฟนทางบ้าน หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้สดนะคะ เราก็ต้มเรียบร้อยแล้วฝานแล้วก็ไปต้มนะคะ ทิ้งน้ำไปนะคะ สักหนึ่งน้ำหรือสองน้ำก็ได้นะคะ เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะของป้าเพชรซี่นี่ก็เก็บไว้นะคะ คือช่วงที่เขามีเยอะๆนะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มนะคะ ใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลาแต่ใส่น้ำปลานี่เขาจะหอมนะคะ แล้วก็ใส่ถุงแช่ช่องฟิตไว้เวลาจะกินก็เอามาออกมาข้างนอกให้เขาอย่างนี้ค่ะ นิ่มสดเหมือนเดิมค่ะ เหมือนใหม่เลยนะคะ แล้วก็มีเห็ดขอนด้วยค่ะ เห็ดขอนอ่อนนะคะ แฟนทางบ้าน เห็ดนี้ตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้านจะใส่แบบเห็ดอะไรนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีใบแมงลักนะคะ ชะอมถ้ามีนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่ไม่มีนะคะ แล้วก็ตะไคร้หั่นหั่นแว่นหรือว่าหั่นเฉียงแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ส่วนอ่านี่ค่ะปลาหมึกนี่ค่ะ พอดีมีอยู่สี่ห้าตัวป้าเพชรซี่ก็เลยจะเอามาใส่ด้วย แฟนทางบ้านไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะน้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวผงปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน โอเคค่ะงั้นเราก็มาแกงกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็น้ำยะนางนะคะ มาใส่หม้อไว้นะคะ แฟนทางบ้าน ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ หลังจากเครื่องแกงของเราเนี่ยค่ะโขลกหรือว่าปั่นแล้วนะคะ ก็เอามาละลายน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำยะนางของเรานะคะ แฟนทางบ้าน ละลายไปเลยนะคะ นี้ก็ตามด้วยหน่อไม้เลยนะคะ จะได้เคี่ยวไปกับน้ำยะนางนะคะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ น้ำปลาร้า เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มนะคะแฟนทางบ้าน อันนี้เราใส่เข้ามาเพื่อให้เขาแบบเคี่ยว ให้ได้รสได้ชาตินะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเห็ดต่างๆของเราเลยนะคะ แฟนทางบ้าน ถ้ามีฟักทองก็ใส่ฟักทองไปได้เลยนะคะ ช่วงเวลานี้ โอ้ยนี่ค่ะ น่ากินมาก โอ้ย เห็นไหมคะ น้ำข้นๆเลยนะคะ แบบนี้ เอ่อ ข้าวเหนียวแช่นะคะ แฟนทางบ้าน ยิ่งเรามาใส่นะคะ ถ้าเกิดอยากให้เหนียวมากก็ใส่เยอะๆไปเลยนะคะ แต่เยอะมากมันก็จะแบบ มันก็จะข้นไปค่ะ มันก็คือเหมือนแป้งนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ น่ากินเวอร์ จากที่ใส่เห็ดแล้วนะคะ แฟนทางบ้านนี่ก็ตามด้วยลูกโดด นี้เราจะปรุงรสกันนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงนัว ผงปรุงรส จัดไปตามชอบเลยนะคะ เอา เอารสชาติที่เราชอบเลยค่ะ แฟนทางบ้าน ก็ใครมีปลาหมึกก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ หรือใครมีปลาแห้งก็ใส่ปลาแห้งด้วยก็ได้นะคะหรือจะเน้นเฉพาะแบบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยก็ได้ค่ะ แฟนทางบ้าน นี่ก็ รอเขาเดือดนะคะ ชิมรสชาติเอาที่ถูกใจเรานะคะ แฟนทางบ้าน ไปสิขอชิมหน่อย อืม เหมือนอ่อนนวลนิดๆ อันนี้ทำให้ทีมงานมาดำนานะคะ คอปลาร้ากันทั้งนั้นเลยนะคะ เน้นปลาร้าค่ะ อุ้ยนี่ค่ะ กินร้อนๆนะคะ แกงแกงเปิดนี่โอ้โหร้อนๆนี่สุดยอดเลย เสียอย่างเดียวขาดชะอมค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะ นี่เราก็ตามด้วย ใบแมงลักนะคะ หรือว่าถ้าแฟนทางบ้านมีชะอมก็ใส่ชะอมลงไปด้วยเลยจะเลิศมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อุ้ยหอมมากเลยค่ะพอใส่ใบแมงลักแล้วอะ นี่ ใหม่ๆด้วยค่ะน่ากินมาก อ่าค่ะชิมไปด้วยกันนะคะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะมากินกันค่ะทีมงาน หลายคนค่ะ หลายคนหลายมุม สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะอันนี้ก็จะมาชิมให้ดูนะคะ ชิมก่อนเราเพิ่งแกงเสร็จนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูทีมงานเรากันนะคะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะ ขอชิมก่อนเลยนะคะ แกงหน่อไม้ก่อน แกงเองแล้วก็นี่มีน้ำพริกแจ่วด้วยค่ะแจ่วขาอ่อนค่ะ ซี่ชอบทำ ก็มีหอมแดงกระเทียมพริกแล้วก็ข่าอ่อนค่ะปรุงรสก็ด้วยน้ำปลา ปลาร้า ผงนัวผงปรุงรสจัดไปตามชอบเลย นี่ค่ะอันนี้เราเป็นเห็ดเพาะเรานะคะ ที่เรามาต้มใส่น้ำปลาแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น ช่องฟิตค่ะ จะได้กินนานๆค่ะ ช่วงที่มันมีเยอะๆมันจะถูกค่ะช่วงนี้ก็จะไม่มีละถ้าเราไม่ทำแบบถนอมอาหารไว้นะคะ อืม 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 มีปลาวง ทอดด้วยค่ะ แคบหมู ปลาส้มทอด อืม อร่อย เขากำลังกินกันนะไปทางบ้าน ป้าเพชรซี่ไม่กล้าแกงเผ็ดเพราะว่า บางคนเขาไม่กินเผ็ด เราก็เลยตำแจ่วเอา โอ้แต่แจ่วนี่เผ็ดจริงๆค่ะ ทั้งพริกสดแล้วก็พริกดิบ ปลาส้มก็อร่อยค่ะ ซื้อมาจากเอ่อเขาไปเช่าที่น่าจะเป็นเช่าที่ท็อปอะค่ะอยู่หน้าท็อป ถุงละแปดสิบบาทแปดสิบบาทเนี่ย ร้อยหนึ่งนี่แหละค่ะจำไม่ได้ครับ อันนี้มันมันเป็นปลาสวายเป็นปลาส้มปลาสวาย อร่อยอ่ะ เอ่อก่อนทอดป้าเพชรซี่ก็ล้างน้ำก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เค็มแต่ไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะเน้นหนักไปทางเค็ม ต้องทิ้งไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้ เห็นพี่แดงบอกว่า ก้าข้าวเหนียวไม่น่าจะพอค่ะ ไม่น่าจะดำได้ทั้งแปลงค่ะข้าวเหนียว นี่ค่ะ แฟนทางบ้าน ตอนนี้เขาก็มาดำนาข้าวข้าวเจ้านะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวรู้สึกกล้า เขาก็ต้องไปถอนกล้าค่ะ แต่ตอนนี้เขาจะดำกล้าที่ถอนไว้เมื่อวานก่อนนะคะ ให้กล้าหมด แล้วเขาค่อยไปโฟกัส อ่า ถอนกล้า เอ่อ ข้าวเหนียว พี่แดงบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะพอไหมนะคะ นะคะ เนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ ก็ลองดำดูก่อนค่ะ ก็เหลือเยอะอยู่นะ แต่มันห่างค่ะ พี่แดงบอก คือก้าที่ถอนไว้มันต้องดำวันนี้ค่ะ ก็พอดีก้าข้าวเหนียวมันหมดค่ะ เขาก็เลยมาต่อข้าวเจ้าเลยค่ะ แฟนทางบ้าน ก็เบ็ดเสร็จสิบสองคนนะคะ วันนี้ สิบสองคน แต่กว่าจะถึงเย็นนี่ โอ้โห ก็น่าจะแบบได้เยอะเลยนะคะ ได้เยอะมากๆเลยแหละ พรุ่งนี้ก็ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็น่าจะเสร็จนะคะ ถ้าเขาดำก้าอ่าข้าวข้าวเสร็จเขาก็ จะดำไอ้อ่าถอนก้า เพราะว่าถ้าสิบกว่าคนแบบนี้ค่ะ ไม่นานแฟนทางบ้าน ไม่นาน โอ้ นี่ค่ะ ชั่วโมงครึ่งเองค่ะ แฟนทางบ้าน ดำมาถึงนี่แล้วค่ะ ครึ่งนาแล้วอ่ะ ป้าเพชรซี่คิดว่ากว่าจะถึงเย็นนะคะ ก็น่าจะมาสุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ น่าจะนะคะ โอ้โห เร็วมากนะคะ เร็วมาก เร็วจริงๆ ดีค่ะ เวิร์ก